สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม อย่าลืมนะครับ คอร์สเรียนออนไลน์ครูเปาเป็นคอร์สเรียนที่ไม่จำกัดในเรื่องของตัวระยะเวลา ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมลดราคาแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราแถมคอร์สเรียนสดให้ด้วย คืนนี้ก็มีเรียนกันนะครับ เป็นออนไลน์ทั้งนั้นเลย บริการ Signal มีบริการการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วัน ค่าบริการเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น เรามีกลุ่มไลน์ให้ทุกท่านเข้าด้วยนะครับ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรด อย่าลืมนะครับ งานสัมมนาดีๆ เคล็ดไม่ลับจับสัญญาณทองคำใครสนใจเรียนเชิญที่ Facebook Page นะครับ Things Market Thailand ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตลาดเนี่ยมีการปรับตัวติดลบเพราะอะไร เพราะว่าล่าสุดเลยดัชนีฟิวเจอร์ยังไม่เห็นแท่งเขียวเลยนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง มีการปรับตัวร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวก็หนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่า ยู เอส ดอลลาร์มีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะกดดันบรรดาสกุลเงินหลักนะครับ หลายๆท่านสงสัยว่าออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เป็นอะไรเนี่ยคุณ คือจริงๆวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะ เท่าที่ผมดูมาหลายสำนักเนี่ยยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่เป็นของเขาโดยตรง บางสำนักก็มีการลงว่านิวซีแลนด์กำลังวิตกกังวลนะว่าธนาคารกลางในสัปดาห์นี้จะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับดอกเบี้ยติดลบหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ผมมองว่าอาจจะยังไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่าจริงๆเราเห็นบ่อยครั้งแล้วที่ว่าดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐพอมันมีการปรับตัวร่วงลงแล้วนะครับตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยก็ร่วงลงด้วยเหมือนกัน สกุลเงินปอนด์ยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของ การเมืองนะครับแล้วก็มาตรการการ unlock down เมืองว่าจะตกลงกับสมาชิกต่างๆได้หรือเปล่านะครับสกุลเงินแคนาดาก่อนหน้านี้ติดลบเยอะนะครับตอนนี้กลับมาบวกแล้วนะเพราะว่าราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นจากข่าวดังกล่าวที่ว่า ทางซาอุดิอาระเบียนะครับกระทรวงพลังงานนะครับได้ออกมากล่าวแล้วนะครับว่าเขาจะสั่งให้ทางซาอุดิอารามโกเนี่ยมีการปรับลดอัตราการผลิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านบาร์เรลครับผมกรณีเคสดังกล่าวก็เลยส่งผลหนุนให้ราคาน้ำมันแท่งปัจจุบันนะครับมีการดีดเปรี้ยงขึ้นมาเลยนะครับเล่นเอาหลายๆคนเนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทันเลยครับผมในส่วนของตัวการที่ตลาดอเมริกาติดลบในคืนนี้นะครับแล้วคาดว่าน่าจะเปิดตัวเข้าสู่แดนลบด้วยในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าในส่วนของตัวตลาดเริ่มกลับมามีความวิตกกังวลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับนะครับการที่อาจจะกลับมาแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เวสต์วิงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตลาดอเมริกาเนี่ยคาดว่าจะเปิดลบตัวนี้เป็นข้อมูลของทาง Investing มีการรายงานมาครับนักลงทุนครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวรวมทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับถามว่าคืนนี้มีประเด็นอะไรหลักๆที่ต้องจับตามองไหมนะครับเท่าที่ตัวข่าวรายงานมาเนี่ยถือว่ายังไม่ได้มีอะไรมากมายครับแต่ถ้าถามว่าแล้ววันต่อๆไปล่ะวันอังคารมีครับเรื่องของ Brexit นะวันพุธมี Brexit เหมือนกันแล้วนอกจาก Brexit จะมีตอนประมาณ สองทุ่มตามเวลาประเทศไทยซึ่งก็คือคุณเจอโรมพาวเวลจะออกมากล่าวนะครับผ่านทางวิดีโอทุกสายตาจับจ้องว่าคืนวันพุธคุณเจอโรมพาวเวลนะครับจะพูดถึง อัตราดอกเบี้ยติดลบของสกุล ยู เอส ดอลลาร์ไหมเพราะมันกระทบกับดอลลาร์แล้วก็ในส่วนของตัวราคาทองคำโดยตรงเลยนะครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นจับตามองอย่างใกล้ชิดนอกจากคุณเจอโรมพาวเวลแล้วในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการสลับกันไปสลับกันมาพูดของทางสมาชิกเฟดต่างๆครับและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ